นี่ครับ ทองขาว ชำรุดเสียหายทำให้มอเตอร์สตาร์ทไม่ออก ถ้าทิ้งไว้นานๆ โดยไม่สนใจอาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ และนี่ก็ ทำการเปลี่ยนทองขาว ใหม่ ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย มาเล่นกันกลางแดดในนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวมาลองไฟ ต่อไฟเข้า นี่ก็ลองแล้วครับกิน 4.5 แอมป์มอเตอร์ 2 แรง โอเคครับ ไม่มากเกินไป เอ้ย นากุ้งครับ แก้ไขกวนาใหม่ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สตาร์ทไม่ออก